เนี่ยผมกดให้ดู ปึ้งอ่าปกติแล้วแท้งสามร้อยเนี่ยต้องปิดแรงๆอันนี้ไม่ต้องแล้วครับเนี่ยปิดแค่นี้ ปึ้งเนี่ย มาแล้วครับผมสำหรับประตูดูดของ Tank สามร้อยนะครับพี่เขาซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับเราพาไปดูเลยดีกว่าของเดิมนะครับจะไม่ใช่กรดูดนะครับอันนี้เป็นกรดูดนะครับเวลาปิดไปปั๊บก็จะเป็นไฟฟ้าดูดเข้าปั๊บนะครับผมนะครับอ่ะเราจะมาติดตั้งกันนะครับผมนะฮะชุดสายไฟตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าสั่งมาแบบตรงรุ่นเลยนะครับผมไปไปดูวิธีติดการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผมว่าติดตั้งยังไงนะครับใน Tank สามร้อยนะครับโอเคครับผมตรงนี้ออกนะครับเนี่ยฮะ เอาตรงนี้สองตัวนะครับเป็นไขควงนะครับ สองตัว นะครับ ถอดน็อตออก
Don't even know if I meant what I said, but the words were out and I can't press undo. I replayed the tone, the space, the bed. Feels like I'm always a moment too late. Last week I said I'm fine, I lied. Didn't even flinch when I watched you cry. Lately I
นี่ครับเขาก็จะมีเหมือนเป็นฟองน้ำนะครับซับนะครับผมนี่ครับพร้อมติดกาวมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ นี่ครับก็ติดเข้าไป แทงสามร้อย แทงสามร้อยประตูดูดนี่นะครับผม เดี๋ยวขอดูคู่มือแป๊บนึงนะครับผมนะครับ ที่ส่งมาเส้นโยกใช่คนที่โยก ไม่รู้หรอก เรามาติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ ในแท้งสามร้อยนะครับผมติดตั้งประตูดูดนะครับ ประตูดูดแท้งสามร้อยใส่กันชนด้วยอ่ะหน้าหลังเลยหน้า แล้วก็มีกันชนหน้านะครับผม หนึ่งชุดนะครับ
I move like a mouse on myself. Hear my voice like it's somebody else. Could've called, but I stayed in my head. Wrote down thoughts that I never sent. You said, why do you push me away? I just stared like I didn't have a name. Now I'm drifting again, not sure where I end. Every night's just a loop on repeat. Said I'm better, I've been. Guess I fake it again. Tell myself it's not me that you need. Open the fridge, stood there for ten. Mine's on fire, body don't pretend. Every room echoes more than before. I keep checking if you walk through the door.
Don't post much, can't play that game, but I scroll through your life just to feel your name. My friends say heal, but I'm not there yet. Stuck on text I still regret. Now I'm drifting again, not sure where I.
ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เขาซื้อชุดประตูดูดมาให้นะครับผมเนี่ยผมกดให้ดู ปึ้งอ่า ปกติแล้วนะครับ แท้งสามร้อยเนี่ยต้องปิดแรงๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องแล้วครับ เนี่ยปิดแค่นี้ ปึ้งเนี่ย ดูดเข้าเลยครับผมนะครับนี่ครับพี่เขาซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับ รับติดตั้งอุปกรณ์แท้งสามร้อยนะครับ เป็นชุดแต่งเป็นแหลกหลังคาส่วนด้านนี้นะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้พี่เขาซื้อให้เราติดตั้งเหมือนกันนะนี่นะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งให้ให้พี่เขานะครับ แล้วก็กรอบป้ายทะเบียนนะครับ พี่เขาซื้อเรากลับนี่ หล่อๆเลยแบรนด์ KitRacing นะครับ แท้งสามร้อยคันนี้นะครับ ผมผมติดตั้งอันนี้คือคันแรกเลยนะ คันแรกนะที่กล่องนี้แล้วก็ชุดประตูดูดนี่คือผมติดตั้งคันแรกนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ ใครอยากจะติดตั้งแปดร้อยบาทนะครับ ซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับ หรือว่าอยากจะติดตั้ง แล้วแบบไม่มีที่ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมซื้อให้แล้วมาติดตั้งให้ด้วยครับผมป่ะพาไปดูไปดูเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับผมเราต้องบอกก่อนนะครับ กันชนหน้าเนี่ยไม่หนักนะ เบามากครับผมนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบโลได้หรือเปล่า เบาๆเลยครับพี่เขาบอกว่าชิ้นนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมนี่ครับ เนี่ยกันชนหน้าอลูมิเนียมนะ ไม่ได้หนักนะครับผมนะครับ ปกติแล้วอ่ะแบบนี้ หนักๆเลยครับ แต่อันนี้ไม่หนักนะครับผมฝากพาไปดูเจ้าของรถด้วยก่อน พี่สวัสดีครับพี่ นี่ครับ เจ้าของรถนะครับ ถูกใจไหมครับพี่
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ อันนี้เราก็รีวิวกลางฝนเลยนะครับผมขอบคุณครับพี่ วันนี้พี่ก็อยู่กับผมทั้งวันเลยนะ
ครับ
ทั้งวันเลยถูกใจนะพี่
ถูกใจครับ
ครับขอบ
งานดีเรียบร้อยมากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับอ่ะสำหรับแท้งสามร้อยนะครับ
ครับผม
กันชนหน้าพี่เป็นอลูมิเนียมนะพี่เนาะ
รู้ครับ
นี่ ใครเห็นแบบนี้นะอลูมิเนียมนะไม่ใช่เหล็กนะถ้าเป็นเหล็กนะพี่ว่าหนักนะ
นะมันต้องมีเจ็ดสิบโลครับ
ถ้าเป็นเหล็กนะครับต้องมีเจ็ดสิบโล อันนี้อยู่แค่กี่โลพี่
นี่ถ้าเป็นตัวตัวข้างบนจะอยู่ประมาณสามสิบครับ
สามสิบโลประหยัดไป
ข้าง ข้างล่างมันจะมันจะเป็นชุดเป็นเป็นตัวเหล็กหนามาให้อีกทีใช่
อ๋อเราจะมีด้านล่างเป็นเหล็กอีกทีนะครับผมที่เราติดตั้งไปนะครับ
ใช่ ครับ
ก็ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ไหนไม่รู้เลยพี่
ถ้าติดต่อกับพี่เลย
อ่ะเดี๋ยวใครใครสนใจก็ติดต่อหาผมได้นะครับ กันชนหน้าอลูมิเนียมแบบนี้นะครับหล่อๆแบบนี้เลยในแท้งสามร้อยนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมก็ติดตั้งแท้งสามร้อยคันนี้นะครับ ก็มีกันชนหน้านะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของแล้วก็เป็นประตูประตูประตูดูดนะครับผมนะครับในแท้งสามร้อยนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะแต่งแท้งสามร้อยแล้วหาซื้ออะไหล่อะไรมานี้ครับผมได้ราคาแบบถูกๆก็ติดต่อหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมหาให้นะครับผม แล้วผมจะทำอะไหล่แท้งสามร้อยมาขายนะครับ ใครสนใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับผมร้านกิจซิ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ